กองทุนยุโรปทั่วไปเนี่ยมันจะ วิ่งขึ้นลงตามตลาดนิดหนึ่งแต่ไอกองเนี้ยตลาดลงเฮ้ยไม่ลงเหมือนกันนะบางทีอะทำไมถึงแนะนำยุโรปในช่วงนี้เพราะว่าราคาหุ้นยังไม่แพง
เฮ้ยหมอคุณเพิ่งกลับจากไปเที่ยวมาใช่ป่ะคุณไปเที่ยวประเทศไหนมาบ้างนะ
ครับผม ใช่ใช่ อิตาลีครับโผล่สวิต
เฮ้
แล้ววกกลับมาที่ฝรั่งเศสครับ
ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ยุโรปหมดเลยนะทำไมต้องไปยุโรป
ครับ หล่อๆนะเอาแบบหล่อๆนะ
หล่อๆอ่ะมองกล้องแล้วบอกไปเลย
ผมกำลังไปศึกษาเศรษฐกิจยุโรปเพื่อที่จะมาเล่าให้ฟังถึงกองทุนนี้ฮะ
สุดยอด สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการกองทุนไหนดีครับปีนี้มาในธีมที่ชื่อว่า Fund Debate ครับและมากับเลข3ตัวนี้เลย10 10 10ฮะ
นั่นคือ
10 ตอนครับ10 กองทุนและ10ธีมการลงทุนครับผมเฮ้ย
โอ้โห
สำหรับตอนนี้ฮะทุกคนนะเราพูดถึงเมื่อกี้หมอเกริ่นไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
หมอไปยุโรปมาปรากฏว่าไปศึกษาข้อมูลมาเต็มที่เลย
นะครับ
ได้อะไรมาบ้างกับยุโรปและทำไมยุโรปถึงน่าสนใจฮะ
เฮ้ยผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะ
ว่า
ว่ายุโรปเนี่ยเป็นแบบกลุ่มประเทศที่แบบคนไปเที่ยวเยอะมาก
เฮ้ยจริงๆมันเป็นหนึ่งในความฝันของหลายคนด้วยนะคือใครๆก็อยากไปยุโรป
คุณ เฮ้ยจริงๆอันนี้เรื่องจริง
ทำไมเพราะมียูโร layer cake
คุณ ไม่ นั่นมัน European food ป่ะใช่ป่ะไม่ใช่
ไม่ โอเคแย่มากเลย
ช่างมันเถอะ
ไม่เอาอ่ะทำไมคนถึงชอบไปยุโรป
คืออย่างนี้ผมว่ามันเป็นประเทศที่เก่าแก่ถ้าคุณอยากไปดูแบบเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ตัวเป็นๆอ่ะคุณต้องไปยุโรปครับ
ครับ
นี่และอีกเรื่องนึงก็คืออย่างนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าประเทศที่คนท่องเที่ยวเยอะที่สุดในโลกอ่ะคือประเทศอะไรอ่ะให้คุณลองทายดูฮะรู้เลยเหรอ
คุณผู้ชมผู้ฟังรู้ไหมครับประเทศอะไรขึ้นต้นด้วย ถ้าภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วย F ฟินแลนด์แน่ตลกคืออะไรฮะ
ฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศสโอ้
90 ล้านคนต่อปีคุณดูภาพ
โห
คนประเทศไทยเนี่ยมัน 20-30 ล้านคนแบบพีคๆนะตอนพีคๆนะแต่ฝรั่งเศสนี่คือ3เท่าของเรา
พีคๆครับ โอ้โห ถือว่าเยอะจริง
ใช้ได้ไหม แต่ว่าธุรกิจของกลุ่มยุโรปเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีด้วย
เฮ้ยจริงอ่ะ
อ้าวจริงๆครับ
คือเวลาพูดถึงยุโรปนะอันนี้คิดแบบจากคนข้างนอกที่แบบไม่รู้เนี่ย
อ่า
ได้ยินมาจะได้ยินว่ายุโรปมีวิกฤตบ้างยุโรปมีปัญหาบ้างตลาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่ทำไมถึงน่าสนใจเมื่อกี้คุณพูดมาดูฟังแล้วดูดีมากเลยนะ
อ่า ครับ คืออย่างนี้ยุโรปเนี่ยดูแล้วแนวโน้มของเขาเนี่ยประชากรเนี่ยมันเป็นผู้สูงวัยเนาะแต่ว่าเป็นผู้สูงวัยแบบไม่แบบมีตังค์อ่ะ
ครับ ผู้สูงวัยที่รวย
เพราะว่าต้องบอกว่าธุรกิจในยุโรปเนี่ยมันไม่ได้เป็นการท่องเที่ยวอย่างเดียวที่เราเกริ่นไว้เมื่อกี้นี้นะครับแต่ว่าบางประเทศก็เน้นเรื่องของการท่องเที่ยวนะ
ครับ
แต่ว่าท่องเที่ยวเนี่ยเป็นธุรกิจบางอย่างก็เติมขึ้นมา
ครับ
แต่บางอันจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่มันใช้แบบระบบหลังบ้านเขาอะลิฟต์ทั้งหลายหรือว่าเป็นพวกผลิตขนม โหขนมนี่เป็นแหล่งผลิตใหญ่มากนะครับในยุโรปนี่เพียบเลยเต็มไปหมดเลยพวกช็อกโกแลตโดยเฉพาะช็อกโกแลตเนี่ยมาเต็มนะครับไวน์พวกอุปกรณ์ไฟฟ้า
ครับ
หรือเครื่องจักร
ครับ
เยอรมันเนี่ยดังเครื่องจักรมากบริษัทยาครับยาเนี่ยในผลิตในยุโรปเยอะมากๆแล้วเป็นมาตรฐานแบบที่แบบโคตรเป๊ะได้รับการแบบส่งกระจายไปทั่วโลกด้วยเหมือนกันนะครับ
อืมอืม ดูฟังดูก็ดีนะแต่อย่างที่บอกแหละผมเน้นนะเมื่อที่ผ่านมามันดูแบบมีความผันผวนแม้ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าจากข้อมูลเนี่ยบอกว่าตอนนี้เหมือนจะปรับขึ้นแล้วคือสดใสขึ้นตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงวันนี้
ใช่ ครับ อืม อืม อืม
ดัชนีหุ้นของฝั่งยุโรปน่าจะเริ่มมีความสดใสขึ้นแต่มันก็มีความไม่สบายใจอยู่มันยังมีความกังวลไม่ว่าจะเป็นไอ้วิกฤตพลังงานหรืออะไรพวกนี้
ครับ อืม อืมอืม
ยังไง
คือยุโรปเนี่ยเหมือนเป็นคนที่อย่างบอกเป็นคนแก่ที่มีตังค์อ่ะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่นะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายเลยของทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงวัยเนี่ยมันจะค่อนข้างดีนะครับอันนี้คือหนึ่งตัวแปรละสองยุโรปเนี่ยผมต้องบอกว่าที่ราคาดัชนีหุ้นมันสูงขึ้นมาช่วงนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มันต่ำมากคุณหนอม
ครับ อืม อืม ฮะ เออ
ตอนช่วงที่เกิดโควิดเอยอะไรเอยราคาหุ้นยุโรปก็ร่วงลงไปแถมดอกเบี้ยก็เป็นขาขึ้นนะพอดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นธุรกิจธุรกรรมในยุโรปก็ต้นทุนก็สูงขึ้น
ครับ อืม จ้ะ
ซึ่งต้นทุนเขาสูงอยู่แล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะเขาไม่มีเรื่องขาดแคลนเรื่องพลังงานพลังงานต้องดึงมาจากรัสเซียแถมทะเลาะกับรัสเซียอีก
ใช่ใช่ ถูกต้อง โอ้นี่
โดนตัดน้ำตัดไฟอยู่ช่วงหนึ่งถูกไหม
ใช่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  ใช่ใช่
ก็ทำให้ราคาพลังงานมันสูงมากขึ้นต้นทุนในยุโรปก็เลยสูงขึ้นหุ้นก็เลยร่วงเละเทะเลย
ครับ อืม
นะครับคราวนี้เนี่ยทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายลง
เหมือนกับจุดที่มันผ่านจุดที่แย่
จุดที่แย่บางส่วนไปแล้ว
บางส่วนไปแล้วเออ
คราวนี้ทำไมถึงแนะนำยุโรปในช่วงนี้เพราะว่าราคาหุ้นยังไม่แพง
ครับ อืม รับรู้ข่าวร้ายทุกอย่างมันเกิด
จบไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว ก็น่าจะเป็นจุดที่กำลังจะกลับมา
เนี่ยที่มันปรับตัวสูงขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้มันโหมันแย่มากไงมันต่ำมาก
ครับ ใช่ใช่ ถ้าได้ยินอ่ะผมจำได้ว่าช่วงที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้ยินว่ายุโรปดีแต่ตอนนี้กำลังเริ่มน่าสนใจ
นะครับ ใช่ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นจังหวะแล้วกัน
ใช่
คือระยะยาวเติบโตอาจจะไม่เท่ากับที่อื่นแต่ว่าที่เนี่ยเป็นจังหวะในการลงทุนเพื่อได้ผลแทนระยะกลาง
ครับ อืม
ที่ดีแล้วกันก็เลยมีกองแนะนำตรงนี้เกิดขึ้นมา
ทีนี้ผมเคยได้ยินมาหมอครับมันไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าเขาบอกว่ายุโรปเนี่ยมีคนจีนไปเกี่ยวข้องด้วยเหรอ
มีคนจีนมาเกี่ยวข้องด้วยหลังๆ
นั่นคือ
คืออย่างนี้ต้องบอกว่าปกติเนี่ยถ้าช่วงไหนที่จีนค้าขายดีๆ
อืม
คนจีนมีตังค์เยอะ
ครับ
โคตรโคตรของโคตรรวยเลยอ่ะ
อ่าใช่
คือเขาก็จะมาช้อปปิ้งสินค้า luxury ต่างๆถูกต้องแบรนด์เนมเยอะมากนะครับจนเขาเรียกว่าโอ้โหบางทีอ่ะช็อปแตกอะไรเงี้ยคราวนี้ตรงนี้หายไปแล้ว
อ๋อ เพราะฝั่งยุโรปแบรนด์เนมเยอะ ครับ อืม
เพราะว่าคนจีนเองช่วงนี้ก็เพลาๆลงเพราะว่าธุรกิจเขาไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าถ้าสุดท้ายนะจีนกลับมามีเศรษฐกิจที่ดี
เออ เปิดประเทศทุกอย่างเรียบร้อย
มันก็จะ
ค่อยๆมันก็จะค่อยๆกลับมาซื้อ
ถูกต้อง
มันก็เป็นจังหวะที่เขากำลังจะค่อยๆกลับมา
นะครับ แต่ผมบอกเลยนะสินค้า luxury อ่ะยังไงราคาก็ขึ้น
อ่า
คนยุโรปเนี่ยเป็นคนแบบสไตล์แบบทำสินค้าที่แบบคุณภาพดีของดีอ่ะนะครับไม่ว่ายังไงเนี่ยมันก็จะอยู่ไปเรื่อยๆราคามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่าอาจจะไม่คึกคื้นเหมือนสมัยก่อนเท่านั้นเองแต่มันก็มีปัจจัยบวกนะก็คือถ้าสุดท้ายทุกอย่างกลับมาได้เนี่ยเดี๋ยวพวกนี้มันก็จะตามขึ้นมาด้วยเหมือนกัน
อืม มันก็เป็นตัวหนุนแหละก็คือแปลว่าทุกอย่างมันกำลังจะค่อยๆคลี่คลายอันนี้คือในมุมที่เราวิเคราะห์กันในวันนี้นะ กองทุนไหนฮะมาเลย
กองทุนนะครับ
กองทุนไหนน่าสนใจฮะนี่นะครับ
อันนี้ครับของนี่เลยของทหารไทยนะฮะ TMBEG ก็คือ European Growth Fund เน้นหุ้นเติบโตฮะแล้วก็เป็นหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากสถานการณ์ในเศรษฐกิจแต่ละช่วงแบบช่วงนั้นนะครับซึ่งผมไปดูนะกองเนี้ยเฮ้ยหนอมไม่ธรรมดาว่ะกองทุนยุโรปทั่วไปเนี่ยมันจะ
อ่า ครับ ยังไง
วิ่งขึ้นลงตามตลาดนิดนึง
อ่า
ก็คือพูดง่ายๆตลาดหุ้นขึ้นก็ขึ้นแต่ลงก็ลงด้วยแต่ไอกองเนี้ยตลาดลงเฮ้ยไม่ลงเหมือนกันนะบางทีอ่ะ
โอเค ทำไมอ่ะเอาไม่ลงเหรออย่างเงี้ย
เอาไม่ลงคือผมว่าเขาเลือกหุ้นได้ค่อนข้างดีอ่ะเป็นเรื่องอาจจะเป็นไม่รู้นะผมไม่ได้เห็นไส้ในเขาทั้งหมดนะแต่ผมว่าจะเป็นเลือกหุ้นที่เป็นกลุ่มที่เป็นแบบสินค้าผูกขาดบางอย่างหรือเปล่า
ครับ อ่า
ต่อให้เศรษฐกิจดีไม่ดียังไงก็ต้องใช้บริการกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในจังหวะที่ตลาดหุ้นกลับมากองนี้ก็ทำ
ครับ
performance ได้แบบใช้ได้นะ
จากข้อมูลบอกถ้าเป็นย้อนหลัง1ปีนะเฉลี่ยอยู่ที่
ครับ19เหรอ
19.08 19อันนี้ย้อนหลัง1ปีนะแล้วก็ถ้าเฉลี่ยต่อปี3และ5เนี่ยอยู่ที่
ครับ
10.98% แล้วก็ 6.85%
ถือว่าใช้ได้ไหม
ถือว่าโอเคแล้วถ้าเทียบมากับ
นะ
sequence ทั้งหมดที่เราพูดมาในทุก EP กองนี้ก็ไม่แพ้ใครนะแต่ว่าอาจจะเงียบๆหน่อยแล้วใช้คำนี้
ไม่แพ้ใครคื อทั้งที่ตลาดยุโรปช่วง 2-3 ปีก่อนมันก็ไม่ได้ดีไง
ใช่ใช่
แต่กองนี้ก็รักษา performance ได้ผมว่าไม่น่าเกลียดอะเอาว่าไม่น่าเกลียดแล้วกันถ้าหากพูดถึงกองยุโรปทั้งหมดในประเทศไทยนะกองนี้ก็ควรจะต้องแบบติด
ครับ อืม
list บนๆอยู่ตลอดอะผมว่าอย่างนั้นเลย
คือจริงๆมันมีกองยุโรปมากมายเนาะแต่ที่เราเลือกกองนี้ก็เพราะด้วยเหตุผลนี้ด้วย
ใช่ ถูกต้องแล้วก็ต้องบอกว่ากองยุโรปนะครับเวลาเลือกนะครับอย่าเลือกกองที่เป็นกอง passive
ทำไมอะ Passive Active กลับมาแล้วนะฮะถ้าใครจำไม่ได้กลับไปย้อน EP ก่อนหน้า
หลายๆคนตอนนี้เริ่มด่าผมแล้วหมอนั่นมันมาอีกแล้ว
ใช่หมอคุณทำไมต้องไม่เลือก Passive อ่ะ
ครับเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับกอง passive เนี่ย ถ้าเราเลือกนะมันจะมีหุ้นอยู่3ประเทศเท่านั้นเองที่คุณจะติดอยู่ในกอง
ครับ
passive ด้วยเขาเรียกเป็นหุ้นสต็อกยูโร600เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างมีหุ้นในฝรั่งเศส
อือฮึ อืม
หุ้นในอังกฤษ
อืม
หุ้นในเยอรมันมีอยู่3ประเทศเนี่ย
แล้วมันไม่ดียังไงอ่ะนี่ผมถามต่อ
มันกระจุกตัวครับ
ครับ
แล้วเราบอกกระจุกตัวอ้าว
สามประเทศนะ
3ประเทศเลยเหรอมันก็เยอะไม่ใช่600กว่าตัวหุ้นมัน
เออ ใช่ใช่
แล้วบอกกระจุกตัวอีกคืออย่างนี้ธุรกิจในยุโรปเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ ฝรั่งเศสอาจจะเก่งเรื่องของเครื่องจักรเหมือนเยอรมันเหมือนกันถูกไหมอังกฤษอาจจะเก่งเรื่องของค้าขายหรือมีแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่มันอาจจะไม่ได้ประเทศอิตาลี
อ่า
มันอาจจะไม่ได้เป็นสินค้าที่มันอยู่ในประเทศสวิส
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกกอง passive เนี่ยมันก็จะอยู่ขึ้นประมาณดัชนีหลักๆ3ตัวซึ่งอันนี้ก็ทำให้เราเหมือนได้ประเทศไม่ครบในยุโรปไงแต่ถ้าคุณไปเลือกกอง active เนี่ยคุณอาจจะได้เป็นหุ้นบริษัทเล็กๆบริษัท
หุ้นที่ดีอันอื่นๆที่อยู่ในประเทศอื่นที่มาอยู่ในกลุ่ม passive ตรงนี้
เล็กๆในโปรตุเกสอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งมันอาจจะโตมากๆเลยก็ได้นะโตแบบมากกว่าหุ้นในเยอรมันบางตัวด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราเลือกกอง
ครับ
active กับประเทศกลุ่มยุโรปเนี่ยอันนี้คือข้อได้เปรียบ
แล้วอย่างเช่นกองนี้ด้วยกองนี้ที่เมื่อกี้หมอพูดไปบอกว่า
ครับ
เลือกแบบ active แล้วผลตอบแทนชนะตลาด
ใช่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 
ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเหตุที่สนับสนุนสิ่งที่หมอพูดเลยนะก็ลองดูนะครับหมอนิดนึงอยากรู้
ถูกต้องครับ ครับ
ในกองอ่ะมันมีลงทุนอะไรบ้าง
กองนี้เรามาดูกันนะครับกองนี้ เขาไม่ได้ลงทุนแบบโดยตรงเองนะไม่ได้ซื้อเองนะแต่เขาลงทุนผ่านเวลลิงตันนะครับเวลลิงตัน Strategic European Equity
ครับ
ก็คือให้เวลลิงตันเนี่ยบริหารเงินพวกเราอีกทีหนึ่ง
เอาเงินไปซื้อกองไปลงทุนในกองต่างประเทศต่ออีกทีนึง
ไป ลงทุนไปซื้อหุ้นอีกทีหนึ่ง
ใช่อ่ะ
คราวนี้หุ้นที่เขาซื้อมีอะไรบ้างจริงๆมีตั้งแต่พวก British American Tobacco ก็คือพวกโรงงานยาสูบพูดง่ายๆคือคุณบอกว่าเฮ้ยแล้วคนยังสูบยาสูบอีกเหรอ
จะสูบ ทำไมมันเอาเดทแล้วบ้าหมอเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่สูบแล้ว
ถ้าคุณไปเที่ยวยุโรปหรือว่าคุณเคยไปยุโรปมาคุณจะรู้ว่าคนยุโรปแม่งสูบบุหรี่จัดชิบหายเลย
ครับ เออ
จริงๆเยอะจริงๆนะครับโดยเฉพาะอิตาลี
ครับ
ฝรั่งเศสเนี่ยโอ้โหเดินกันแบบ
ออกไฟ
คุณเป็นมะเร็งกันได้เลยอะนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆคนในยุโรปเนี่ยก็ยังมีติดนิสัยที่เรื่องใช้ยาสูบอย่างเงี้ยเป็นชีวิตประจำวันของพวกเราเลยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ ครับ
มันเหมือนเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคได้ไหมพูดอย่างนั้นได้ไหม
ใช่ก็เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคแบบสิ้นเปลืองด้วยใครสูบก็สูบตลอดอะ
แล้วก็ไอ้อย่างนี้ก็มีบุหรี่ไฟฟ้ามีอะไรเงี้ยมาแบบโหเต็มไปหมดเลยนั้นไอ้เนี่ยเห็นไหมว่าธุรกิจที่เขาลงเนี่ยสัดส่วนก็จะเป็นพวกแบบเนี้ยกินใช้กินใช้อะไรพวกนี้อยู่ประมาณพวกนี้อีกอันนึงที่หลายๆคนไม่รู้ก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในยุโรป
ครับ ใช้ ยังไงอ่ะ
เฮ้ยยุโรปเนี่ยอสังหาริมทรัพย์เนี่ยตัวตึงเลยนะคือพื้นที่มันแพงเพราะพื้นที่มันจำกัด
ถูก
นึกออกไหมแล้วคนก็แย่งทำเลดีๆอะไรอย่างเงี้ยใครที่อยู่มานานเขาก็ไม่ขายยิ่งหาซื้อยากยิ่งต้องการเลยถูกไหมฮะมันพวกธุรกิจพวกนี้ก็น่าสนใจหรือ
ครับ
ว่าธุรกิจท่องเที่ยวก็มานะเพราะว่าธุรกิจยุโรปเองก็เริ่มกลับมาดีมากๆคนท่องเที่ยวก็เลยนักท่องเที่ยวกลับมา
ใช่ คนเริ่มกลับมาท่องเที่ยวยุโรปแล้วก็เป็นปัจจัยบวกทั้งหมดเลยก็อยู่ในกลุ่มพวกนี้แหละทั้งหมดครับ
ถูกต้องใช่ ถูกต้องครับ
ทีนี้มาเลือกความเสี่ยงกองนี้ความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ6นี่ผมเริ่มเดาได้นะ
อืม อืม อ่า
ถ้าใครฟังถึงตอนนี้น่าจะเดาได้แล้วถ้าเป็นรายประเทศรายทวีปรายเนี่ยในกลุ่มประเทศเนี่ย
ประเทศครับ อืมอืม
จะเป็น6ถูกไหมถ้าเป็นราย
ครับ
sector จะเป็น7ซึ่งอันนี้อยู่ที่ 6ก็ถือว่าเสี่ยงน้อยกว่าราย sector
ถูกต้องใช่ เสี่ยงน้อยกว่าราย sector แต่ว่ากองนี้ผมพูดตรงๆนะครับไม่อยากให้ถือเยอะมากนะ
ใช่ เอาแล้ว
ทำไมเอาแล้วไม่เชียร์หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
ไม่เชียร์หรือเปล่านะคุณบอกว่ามันดีไงเนี่ยทุกอย่างก็ดีทำไม
ต้องบอกว่ากองยุโรปเนี่ยอย่างที่เราคุยกันนะการเติบโตระยะยาว
ยังไง
GDP ยุโรปเนี่ยมันไม่ได้สูงเหมือนสมัยก่อนนู้นเลยนะครับงั้นเสน่ห์ของยุโรปเนี่ยมันจะเป็นที่เรียกว่าจังหวะที่ราคาหุ้นมันย่อลงมา
ครับ
แล้ว เราเข้าลงทุนในบางจังหวะเป็นเนี่ยสมมติเราเข้าเป็นเนี่ย มันจะได้ return ที่ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นเน้นในเรื่องของการแบบเหมือนเป็นรอบในการลงทุนในยุโรปเนี่ยผมมองว่าอย่างนั้นนะเหมาะกว่า
เฮ้ยอย่างนี้ถ้าคุณพูดแบบนี้จริงๆถ้ามองกลับกัน DCA อาจจะไม่เหมาะป่ะ
DCA เนี่ยผมกับกองยุโรปเนี่ยก็อาจจะลงทุนได้นะคือระยะยาวไม่ใช่ว่าหุ้นกลุ่มนี้จะไม่ดีนะครับบอกไว้ก่อนนะคือมันอาจจะเป็นเขาจะเลือกประเทศเลือกหุ้นที่มันแบบบริษัทยาที่มันเติบโตได้หรือว่าเลือกบริษัทที่มันแบบทำธุรกิจธุรกรรมแล้วมันเติบโตได้ในอนาคตก็ได้คืออาจจะดีในระยะยาวได้เหมือนกันนั้นถามว่า
เข้าใจ
DCA ไหมก็ได้แต่ว่าถ้าในมุมมองผมอะถ้าผมเป็นนักลงทุนนะมันบางจังหวะเนี่ยไปลงกับหุ้นกลุ่มอื่นประเทศอื่นก่อนน่ะ มีโอกาสเติบโต
อาจจะมีโอกาสโตมากกว่า
ใช่สมมุติว่าเทียบกันสมมติเป็นยุโรปนะอาจจะโตปีละ 10% โดยเฉลี่ยแต่ถ้าเป็นเวียดนามเนี่ยโตปีละ 10-15 อย่างเงี้ย
เนี่ยเชียร์เวียดนามเนี่ยอันเนี้ย bias นะฮะคุณผู้ชมผู้ฟัง
bias นิดนึง
อันนี้คือความไม่แต่ต้องบอกนี่ว่านี่เป็นความเห็นของคุณหมอนัทนะต้องบอกว่าเอ้ยอันนี้เป็นความเห็นซึ่งเอาไปฟังแล้วพิจารณาการตัดสินใจ
<laughs> ใช่นะครับ
ต้องบอกแบบนี้ว่าที่เราพูดเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าสิ่งที่หมอนัทคิดถูก 100% แต่หมอนัทมองแบบนี้ซึ่งมันก็เป็นต้นทุนเสียโอกาสของแต่ละคนที่จะเลือกกอง
ถูก ใช่ซึ่งผมก็มองว่าอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเฮ้ยหรือเราไปเวียดนามแล้วพอจังหวะยุโรปลงเยอะๆเราก็ switching บางอย่างมาฟึบลงยุโรปก็กลับขึ้นมาอย่างนี้มันก็มีโอกาสได้ทำกำไรผลตอบแทนที่มันดีขึ้นมาได้อีก
ครับ ในมุมเนี้ยมันก็แปลว่าคนที่จะลงทุนในกองกลุ่มที่เป็นยุโรปเนี่ยต้องมีความเข้าใจค่อนข้างมากเลยนะ
ใช่ เยอะเยอะต้องเยอะต้องเยอะต้องเยอะ
ใช่ไหมต้องเข้าใจเยอะแล้วก็สามารถจะพิจารณาการลงทุนหรือจังหวะที่เหมาะสมได้ด้วย
ใช่
คำถามเดิมนะขออีกทีนะ
ครับ
มีร้อย
ครับ
อันนี้น่าจะตอบได้เลยนะเพราะว่าหมอเนี่ยนะมีร้อยไม่ควรใส่ร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่นะครับผมว่าสัก 10-20% เหมือนกองที่เป็นลักษณะของเบอร์ 7อ่ะ ก็ได้ประมาณนั้น
ก็ได้และต้องมั่นใจในช่วงจังหวะหรืออะไรอย่างนี้ประมาณหนึ่งด้วยนะซึ่งจังหวะนี้ที่เรามาแนะนำแน่นอนก็เป็นจังหวะที่เหมาะสมอย่างที่บอกว่าปัจจัยประมาณหนึ่งนะคือมันทุกอย่างมันรับรู้ข่าวร้ายเชิงลบทุกอย่างกำลังจะกลับมา
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นมันครบจบหมดแล้วน่าจะเริ่มเป็นขาลงได้ในอนาคตซึ่งดอกเบี้ยเป็นขาลงเมื่อไหร่หุ้นน่าจะกลับมา
ใช่ ใช่มัน ใช่ ใช่อันนี้ก็เป็นจุดจังหวะที่น่าสนใจแล้วกันนะครับใครสนใจกลุ่มยุโรปนะครับก็กองทุนนี้เป็นอีกหนึ่งกองที่น่าสนใจเอาไว้พิจารณาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมความเสี่ยงของเราพิจารณาให้ดีความเสี่ยงเรารับได้แค่ไหนนะครับจังหวะการลงทุนเข้าใจไหมว่าจะต้องลงทุนแบบไหนให้เหมาะสมแล้วก็สัดส่วนในการลงทุนของพอร์ตการลงทุนก็เลือกให้เหมาะสมกับตัวเราด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยถ้าชอบรายการเราก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับติดตามเราสองคนได้ในตอนต่อไปครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับผม อืม ครับ
แล้วพบกันใหม่กับกองทุนไหนดี FundDebate ครับผมเย้
ไปโผล่สวิตแล้ววกกลับมาที่ฝรั่งเศสครับ
เฮ้ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ยุโรปหมดเลยนะ
ผมกำลังไปศึกษาเศรษฐกิจยุโรปเพื่อที่จะมาเล่าให้ฟังถึงกองทุนนี้นะ
สุดยอด
จริงๆไปเที่ยวนะ
ได้เอาตรงนี้เข้าด้วยนะ